ก่อนมันแดดร้อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับรายการศรรักลิเกนักพยากรณ์นะครับวันนี้ เราก็ยังอยู่กันที่แก่นมะกรูดนะครับบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดทั้ง12ราศีในปีใหม่เนี้ย นะครับตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง15มกราดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเนี่ยนะราศีกุมนะฮะดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรบ้างผมเสี่ยงไพ่มาได้5ใบนะฮะ ได้ไพ่ The Death นะฮะได้ไพ่8ไม้เท้าอัศวินดาบนะฮะแล้วก็3ถ้วยแล้วก็ Devil นะฮะ The Death เกิดขึ้นนะครับก็ขออวยพรให้ท่านนะครับสิ่งที่แล้วปีที่แล้วนะครับ สำหรับราศีกุมเนี่ยอะไรที่เสียใจอะไรที่มันผ่านไปแล้วลืมให้มันตายไปกับปีที่แล้วเลยนะฮะเพราะว่าท่านจะได้เกิดใหม่มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ได้8ไม้เท้านะในเรื่องการงานเนี่ยปีที่แล้วอาจจะเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปีนี้นะฮะ1 ถึง 15มกราคมนี้นะฮะท่านจะโชคดีจะมีงานใหม่เข้ามาจะมีสิ่งดีๆจะมีมิตรบริวารใหม่ๆเข้ามา ให้ระมัดระวังนะฮะอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นอัศวินดาบนะฮะสำหรับคนที่มียวดยานพาหนะแนะนำนะครับให้สลับยางหน้ามาไว้ยางหลังไปไว้ยางหน้าได้แล้วนะครับเพราะรถของท่านอาจจะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องยวดยานพาหนะอาจจะขับเร็วหรือว่าการอาจจะเลี่ยงร้อนนะครับทำให้จิตใจท่านเล่าร้อนให้ระมัดระวังในอารมณ์นะฮะในช่วง 1-15 มกราคมสำหรับชาวราศีกุมนะฮะ